อ้าวหวัดดี ทำไมหน้าซีดๆอะ หน้าซีดมากเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่า อ่ะ ขออนุญาตนะ ขอแตะหูหน่อย โอเค อีกเดียว ตัวอุ่นๆนะเนี่ย ไหนลอง เงยคอขึ้นนิดนึง อ๋อ ตัวอุ่นๆจริงๆด้วย ยื่นแขนมา แขนก็ร้อน อ่าเดี๋ยวเราลองวัดไข้ให้ไหม ว่าแบบ มีไข้หรือเปล่า ถ้ามีไข้เราจะได้แบบเช็ดตัวให้ เดี๋ยวแกจะเป็นหนักมากกว่าเดิม ตอนนี้แกรู้สึกอะไรบ้างไหมแบบ อาการที่เหมือนจะเป็นไข้อะ รู้สึกไหม อืมอ๋อปวดหัว อืม แล้วมีอะไรไหม อ๋อเวียนหัวใช่ไหมรู้สึกอะไรอีก มึนๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีแรง นี่แหละมันเป็นอาการของไข้ชัดๆเลย อืม แต่ไม่เป็นไรเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะลอง วัดไข้ดู อันนี้เป็นเอ่อ ประหลอดที่เราใช้ตอนช่วงที่เราติดโควิดอะจำได้ปะ อืมใช่ใช่ เออ เรานี่ตรวจโควิดมายัง เผื่อแบบเป็นโควิดอะไรเงี้ยได้ไปเจอกลุ่มเสี่ยงหรือแบบอะไรอย่างงี้ไหม อ๋อ อืมตัวเราใช่ปะเราเป็นไง ยังขีดเดียวอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่าเรา วัดไข้ก่อนละกันว่ามีไหม อืม อืม อ๋อไม่เป็นไรเรายังมีภูมิอยู่ ใช่อย่างน้อยถ้าแบบเป็นสายพันธุ์ที่เราเคยติดแล้วเราก็ไม่ติด อืม อืม อย่างน้อยก็แบบการเป็นโควิดก็ทำให้เราได้ภูมิเพิ่มขึ้น นิดนึงแบบนิดนึง อืม แต่เราว่าแกไม่ได้เป็นหรอกแกอาจจะเป็นไข้ธรรมดาอะไรเงี้ยพวกแบบ ไข้หวัด ไม่เป็นโควิดหรอก โอเคเดี๋ยวเรามาวัดไข้กัน ตอนที่เราใช้อันนี้เรา เราเอาไม่รู้ว่าใช้ยังไงเราก็เลยเอาไปเหน็บจักแร้มาแล้ว น่าเกลียดปะ แต่ไม่เป็นไรเราเช็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว สบายใจได้ อือโอเค เอ่อแกถนัดยกข้างไหน อืม ข้างนี้นะโอเคเดี๋ยวขอเปิดก่อนสักครู่ โอเคยกแขนให้เราหน่อย นั่นแหละ โอเค แล้วก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันน่าจะดังตริดตริดอะไรอย่างนี้ อืม แล้วก่อนที่จะมีอาการอ่ะแกได้ไปเที่ยวหรือได้ไปแบบตากฝนอะไรที่ไหนปะเนี่ย อืม อืม อ่าโดนฝนใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้สระผมด้วย อืมมีหน้าล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถ้ามีไข้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเช็ดตัวให้ อือฮึ แล้วก็เรายังมียาอยู่ เดี๋ยวเราให้แบบแกกินยาอะไรอย่างงี้ อือฮึ อือฮึ ทำไมมันไม่ดังอ่ะ อ๋อเรากดผิด ขอโทษ ขอโทษเรากดผิด เอาใหม่เอาใหม่ เซฟศูนย์นะ โอเคขอโทษด้วยนะขอโทษจริง มัวแต่คุยกับแกเพลินไงลืมดู โอเค ยกใหม่หน่อย โอเค โอเคยกไว้อ่าโอเคหนีไว้นะ เดี๋ยวมันน่าจะดังคราวนี้น่าจะดังจริงๆแหละ ตะกี้เราเผลอแบบกดปิด อืมอ่ะต่ออะไรนะ ไปตากฝนมาใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้สระผม อืม นั่นแหละเป็นสาเหตุของการเป็นไข้อ่ะดังละโอเคยกหน่อย โอเคอ่า มีไข้จริงๆด้วยว่าแล้ว โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดตัวให้เอง แกอาจจะได้ยินเสียงน้ำนิดนึงนะเพราะว่าแบบเพื่อนเราอาบน้ำอยู่ ก็แค่แบบอาบน้ำดังไปนิดนึง อือ โอเคเอา แกนั่งสบายๆเลย อืมเดี๋ยวเรา หาผ้าให้แป๊บนึงนะ อืมอ่ะโอเค เจอแล้ว เดี๋ยวเราไปชุบน้ำให้ รอตรงนี้แป๊บนึง โอเค มาแล้ว เปียกแล้ว อืม ก่อนอื่น ใช้นี่นะเดี๋ยวเราเช็ดตรงบริเวณหัวให้ผมจะได้ไม่เปียก อืม โอเค ขออนุญาตนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว อืม โอเค ให้เราเช็ดตัวให้เลยไหม ได้ มา เดี๋ยวเราเริ่มเช็ดตัวเลยนะ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ อ๋อ ยังมึนหัวอยู่ใช่ไหม แล้วยังปวดหัวอยู่ไหม นิดนึง โอเค วันหลังอ่ะ ถ้าไม่สบายอ่ะ ไม่ต้องมาหาเราก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันวันอื่น อืม แค่นี้จิ๊บจิ๊บ แต่ไม่เป็นไร ยังไงแกก็เพื่อนเรา ก็ต้อง ดูแลอย่างดีอยู่ละ โอเค เดี๋ยวเรา เช็ด ตรงหน้าให้ก่อนนะ มา เอาแล้วนะ โอเค เช็ดตรง หน้าผาก หน้าผาก ขอโทษนะถ้ามีเสียงรบกวนเยอะ ก็งี้แหละ กลางบ้านอะ เช็ดต่อนะ บริเวณ ตรงแก้ม ใช่ สบายสบายได้เลย ผ่อนคลายได้เลยนะ แป๊บนึงมันมีผม ลงมานิดหน่อย โอเค ต่อไปก็บริเวณตรงนี้นะ ต่อไปก็ตรงแถวๆจมูกนะ โอเค ต่อไปก็เงยคอให้เรานิดนึง โอเค รู้สึกดีขึ้นไหม อืม รู้สึก ดีขึ้นใช่ไหม อืม ผ่อนคลายได้เลย อืม เดี๋ยวพอเช็ดตัวขึ้นอ่ะแกก็จะรู้สึกสบายตัวมากขึ้น ใช่ มันจะแบบ สบายๆเย็นๆโล่งๆอะไรแบบเนี้ย แกก็ ปล่อยใจสบายๆชิวๆได้เลย โอเค อ่า ขอแขนหน่อย แขนร้อนนะเนี่ย แขนร้อนมากเลย โอเค ขอแขนอีกข้างหน่อย เจ็บไหม ถ้าเจ็บบอกได้นะ เผื่อเราแบบ อาจจะแบบถูแรงเกินไป บอกได้บอกได้ สบายไหม อืม เสร็จแล้วแป๊บนึง ข้างบ้านเราคุยเสียงดังมากเลย ขอโทษนะ โอเค ขอโทษไปก่อน เราก็อยากให้แกได้ผ่อนคลายเต็มที่ ถ้ามันมีสิ่งรบกวนอ่ะ มันก็อาจจะแบบกวนสมาธิในการผ่อนคลาย พูดยังไงดีอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเราอยากให้แกแบบ ผ่อนคลายอะไรเงี้ย เพราะว่าแกก็ไม่สบายใช่ไหมล่ะ ก็อยากให้แกแบบ สบายตัวสบายใจอะไรเงี้ย อืม แต่ก็นั่นแหละ มันก็เป็นสิ่งที่เรา ทำอะไรไม่ได้อะเนาะ อืม ก็ขอโทษแกไว้ก่อนนะ ขอบคุณนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผ้าเนี่ย แปะที่หน้าผากเอาไว้ อืม มันก็เหมือนเจลลดไข้อะไรอย่างงี้มั้ง แต่แบบ เราไม่มีเจลลดไข้อะดิ มีแต่ผ้านี่แหละ แต่เราคิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะ ตอนเด็กๆแม่เราก็ชอบทำแบบนี้ให้ แล้วก็หายไข้นะ หืม นี่หรอ นึกว่าจะไม่มีใครรู้ซะแล้ว ใช่ อันนี้สีผมใหม่เราเองแหละ อืม อืม จริงๆเราอยากได้สีชานม แต่ว่าอันนี้มันเข้มไปนิดนึง แต่ว่า เราก็พึงพอใจนะ โอเค ขอบคุณนะ ยอมยากอยู่เหมือนกันนะ อืม ถ้าวันหลังแกอยากย้อมอ่ะเดี๋ยวเราย้อมให้ก็ได้นะ ได้ ชิวๆ โอเค เดี๋ยวเราเอาผ้า ไว้บนหัวนะ มันมีลูกผมอยู่นิดนึง เดี๋ยวก็เอาลูกผมออกก่อน โอเค โอเค วางนะ โอเค โอเค แล้วก็ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราเอาออกให้ ระหว่างนี้ อ่า กินยาไหม อืม มันจะได้ช่วยบรรเทาอาการภายในอะไรเงี้ย พวกแบบปวดหัว มึนหัวอะไรเงี้ย เรามียาอยู่ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหาก่อน ขอหาก่อน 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 นี่ ไทลินอล ยาแก้ไข้แก้ปวดหัว เดี๋ยวเราหาซองที่มันใกล้หมดแล้ว โอเค กินเลยไหม อาการจะได้ดีขึ้นแกก็จะได้นอนพักผ่อน โอเค เดี๋ยวเราแกะให้ เม็ดเดียวกินทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือกินตอนที่มีอาการ โอเค นี่นะ อืม โอเค อืม โอเค กินเลย เฮ้ย เราก็เป็นเหมือนกัน แบบไม่ชอบกินยาเม็ดอะ โอ้ยแต่ช่วงโควิดนะ เป็นช่วงที่แบบเรากินยาแบบ เจ็ดแปดเม็ดอะ เป็นช่วงที่เรารู้สึกแบบ ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นแล้วได้ไหมอะไรเงี้ย แบบ <laughs> กินยาเยอะมาก อืม เข้าใจ เข้าใจ โอเค ระหว่างที่ รอ สักประมาณ ห้านาที เดี๋ยวเราจะ กล่อมแกละกันนะ แกจะได้นอนหลับพักผ่อน เอาเป็นอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราแบบ ลูบหัว เดี๋ยวเรา ลูบหัวให้ อืม เขาว่ากันว่าการลูบหัว จะทำให้เราแบบเพลิน เพลินแล้วก็นอนหลับ เช่นตอนเด็กๆอะเราชอบให้แม่เราอะลูบลูบหัวให้มากเลย เพราะว่าเราเพลินมากแล้วมันก็รู้สึกแบบ ผ่อนคลาย เราก็จะหลับตลอดเลย อืม มันอาจทำให้แกรู้สึกดีขึ้นก็ได้ โอเค งั้น เราจะลูบหัวแกเบาๆ ลูบหัวแกเบาๆแบบนี้ ให้แกผ่อนคลายขึ้น ผ่อนคลายขึ้น ผ่อนคลายขึ้น ผ่อนคลาย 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 ผ่อนคลายนะ ผ่อนคลาย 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 เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวก็หาย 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 พรุ่งนี้ เดี๋ยวก็หาย พรุ่งนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว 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 เก่งมาก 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 เก่งมากเลยนะ เก่งมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ไปเที่ยวกันหลายๆที่เลย เก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมาก เดี๋ยวก็หายแล้วนะ เดี๋ยวก็หายแล้ว ผ่อนคลายนะ ผ่อนคลาย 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 คลาย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย ไม่เป็นไรนะ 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว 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 ขอโทษ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว หายไวๆนะ หายไวๆนะ คนเก่ง คนเก่ง หายไวๆนะ คนเก่ง หายไวๆนะ คนเก่ง หายไวๆนะ คนเก่ง ผ่อนคลาย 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 ฝันดีนะ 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 โอ้ ครบเวลาแล้ว โอเค งั้นเราขอเอาผ้าบนหัวออกนะ แกจะได้ไปพักผ่อน โอเค ขอหนึ่งออก โอเค เป็นไง รู้สึกดีขึ้นไหม อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว ถ้าหายนะ จะพาไปกินของอร่อยอร่อยด้วย ใช่ โอเค เราไม่กวนแล้ว ให้แกนอนพักเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ เราพร้อมดูแลเสมอ อืม โอเค งั้น ฝันดีนะ ฝันดีนะ จีนาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย